สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ครับ ครับมื้อนี้บ่าวเชษจะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนป่า อายุประมาณสี่ปีเด้อครับพี่น้องปลูกได้งามงามเด้อครับพี่น้องต้นนี้สูงแห้งนะครับพี่น้องนี่
ต้นนี้
ครับแล้วมีป่าไม้หลายชนิดครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นพ่อครับเนาะเจ้าของสวน สวัสดีครับพ่อ
ครับ บุญเชิด ทองอ้วน บ้านเขียมใต้ ตำบลบ้านเขียม อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลครับ
ครับฝากเบอร์โทรแหน่พ่อถ้าพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมชมสวน
ศูนย์แปดสาม เจ็ดสองสี่ เก้าห้าห้าหก
ครับ ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งหัวเบิ่งสวนก็เข้ามาได้เนาะพ่อเนาะโทรเข้ามาสอบถามก่อน
ครับคัน คันอยากช่วงหน้าร้อน คันอยากหลบร้อนก็มาย่างได้เด้อพี่น้อง
ครับ โอ้เข้ามาทางในเย็นดีเนาะพ่อเนาะ
เย็นเย็น
โอ้บรรยากาศดีแฮงนะครับพี่น้อง
เพราะว่า ก็บ่ได้แต่งกิ่งเดี๋ยวนี้มันก็ครึ้ม
ครับ
ให้มันอึมครึมแหน่จักหน่อย
ไม้นี่มีประมาณจักชนิดพ่อไม้อยู่ในสวนนี่
ก็ หลังหลังก็สิยางนาน่ะ ก็มีต้นม่วง
ครับ
ต้นพะยูงแหน่ต้นไอ้
ครับ
มะค่า มะค่าโมง
ครับ
มะค่าแต้หรือมะค่าโมงนี่ล่ะ
ครับเราปลูกแซมไปจั่งซี้เลยบ่
แม่น ก็มีอยู่นั่นล่ะมะค่าแต่นี่ส่วนมากจะ
ครับ เราปลูกผสมกันไปเลย
แม่น ส่วนมากก็มีม่วงกับยางนาล่ะอยู่แถวนี้
อืม แต่กี้เป็นที่ละในลักษณะใดพ่อก่อนสิมาเฮ็ดเป็นสวนป่าเนี่ย
ก็ไร่นาเรานั่นล่ะ
โอ้เราปรับแต่งจากไร่นา
แม่น ก็เลยว่า เออ
ครับ
ลองเฮ็ดป่าไว้ก่อนเนาะว่าปี
อืม
ที่มันกระแสป่ามันแรงเนาะ
ครับ อีพ่อมีแนวความคิดจั่งใดบัดเราจั่งปรับเปลี่ยนมาเป็นป่า
คือมันได้ศึกษาธรรมชาติเนาะ
ครับ
ก็คือจั่งพระเพิ่นศึกษาธรรมะนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็บวชบ่สึกแม่นบ่
อืม
เราศึกษาเรื่องป่าเรื่องธรรมชาติไปเรื่อยเรื่อยมันก็เกิดความว่าในชีวิตหนึ่งต้องเฮ็ดให้ได้จั่งซี้นะ
ครับ
ถึงแม้เราสิบ่พร้อมปานใด
ครับ
เพราะว่าส่วนมากเฮ็ดป่านี่ ก็พวกเพิ่นมีเงินเดือนเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาซื้อที่ซื้อหยังเพิ่นก็เฮ็ดป่าไว้
อืม
นี่เราเฮ็ดชาวนาก็ขาดขาดเขินเขินแหน่ แต่ว่ามันอยากเฮ็ด
ครับ แต่ว่าเราอยากเฮ็ดเราอยากสร้างป่าเป็นของเจ้าของเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น ในชีวิตนี้ต้องเฮ็ดให้ได้
ครับอืมครับ
ก็เลยตัดสินใจ
เออ
แบ่งที่นาเฮ็ด
แบ่งที่นามาปลูกป่าเลย
อ่า
โอ้ ครับ
มัน มันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่ง
ครับ เป็นจั่งใดเนาะพ่อตอนเราปรับเปลี่ยนทีแรกน่ะมีผู้มาว่าจั่งซั้นจั่งซี้บ่
ก็มันก็ธรรมดามันก็จั่งซั้นอยู่แล้วเนาะสภาพเราจั่งซี้เราก็บ่น่าแบ่งที่มาเฮ็ด
เออ ครับ
เพราะว่าเราเฮ็ดกินเฮ็ดหยังก็
อืม ครับ
พอมีรายได้ คือจั่งปลูกปาล์มจั่งซี้มันก็ได้บ่น้อยเดะนี่
ครับ ครับ ก็เป็น เป็นกระแสอีกจั่งหนึ่ง
เออ
แต่ว่าก็คือว่าหลักหลักก็คือเรามักธรรมชาติ
เออ แม่น เราก็
อยากมีป่าเป็นของเจ้าของ
แม่น ในชีวิตหนึ่งนี่ต้องปลูกป่าให้ได้
ครับ อืมครับ
มันก็ต้องได้ ถ้าเรา
ครับ
คิดแนวนี้
ครับ
ถึงแม้เราสิขัดสนเรื่องเงินทอง เราก็เฮ็ดได้คือกันคันใจมัก
ครับ แต่ว่าย่างเข้ามานี่รู้สึกว่ามัน มันเย็นแรงเนาะพ่อเนาะ
โอ้มัน
บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะพ่อ
หนึ่งเทิงอากาศเราก็
ครับ
คือออกซิเจนนี่เราก็มีเต็มที่เนาะ
อ
สืองแดดก็
ม
ส่องบ่ถึงความชื้นอีก
ครับ
มันได้อากาศดีแรง
หายใจนี่โล่งแรงรู้สึกว่ามันมัน
โล่งสำบาย คันจักหน่อยนี่เดือนมีนาเมษานี่พี่น้อง
ครับ
มากินข้าวป่าอยู่แถวนี้
อืม
ใบก็กำลังหล่นหลายเดี๋ยวนี้
โอ้ คัน คันต้นเพิ่นขึ้นคุ้มมีใบโลนแล้วหญ้าก็บ่ค่อยเกิดเนาะพ่อเนาะ
แม่น เทิงใบคมเทิง
โอ
เทิงรากฝอยมันก็
้ ครับ
ขึ้นมาเต็มเทิงนี่นะ
อืม
ก็
ยางนานี่ประมาณจักต้นพ่อ
ที่จริงมันทั้งเบิดมันหกร้อยแต่ว่ามันสิเหลือเท่าใดดอก
ครับ ถือว่างามแรงเด้อครับพี่น้อง
มันก็สิเหลือบ่ บ่ถึงปานนั้นล่ะ
อืม
ก็ตายก็มี
เราได้ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยอิหยังบ่พ่อ
บ่ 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 บ่อันนี้เลย
เราปลูกแบบธรรมชาติไปเลย อาศัยธรรมชาติ
มัน แม่น แต่กี้มันเป็นสวน สวนกล้วยเก่าเนาะ
ครับ อืม
ก็มาแซมลงมันก็เลย นี่เห็นว่าต้นกล้วยมันก็ยัง
ครับ ต้นกล้วยนี่ก็ยังยั่งอยู่เนาะครับเนาะ
อ่า
แต่กี้เป็นป่าเก่า ป่ากล้วย
มันก็เลย
สวนกล้วยเก่า
บัดนี้มันก็ดูแลมันเองมันใบมันก็เน่าจั่งซี้ติล่ะ
ครับ อืม
เอ้อ คาดว่ามันต้องมีเห็ดจักอย่างล่ะบัดนี้ต่อไป
ครับ มีป่า
คือสภาพดินเรานี่มันบ่ได้หลวมเดะบัดนี้
ครับ
ดินนี่มันสิ
มีป่าก็มีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ดินเรามันสิแน่นขึ้นนะ
ครับ
คือ
อืม
คือมันสิบ่เป็นดินไร่นาคือแต่กี้นะ
ครับ
นี่มีแต่รากฝอยมัน
โอ้รากเพิ่นจะขึ้นมา
ถ้าแม่นว่า เราลงเชื้อเห็ดนี่ เริ่มสิอันนี้แล้วนี่
ครับ
แต่ว่าเราลงเทื่อเดียวบ่ได้ลงหลาย
อืม
ลงเทื่อเดียวก็ ก็ยังบ่ทันออกอยู่
ครับ
ได้ปีหนึ่งแล้ว
อืม เชื้อเห็ดนี่พอเพิ่งลงบ่ได้ลงแต่ แต่แรกแต่ปลูกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้ลงแต่แรกเนาะ แต่กี้มัน มัน
ครับ
ข้อมูลยังบ่ทันอันนี้
ครับ
คุมื้อนี้กระแสเห็ดนี่มาแรงก็เลย ยังเสียโอกาสอยู่ ถ้าแม่นลงเห็ดนี่สบายแล้วนี่
ครับ ก็สิออกคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้
โอ้
คันใบจั่งซี้คลุมจั่งซี้แล้วออกคักบัดนี้
ครับ บัดนี้เรา เราลงช่วงนี้ก็ ก็ทันอยู่แต่ว่าสิบ่ดีคือเราลงทีแรกแม่นบ่
แม่น คันลงทีแรกเราก็นับหนึ่งเลยเนาะนี่เรามาเริ่มนับใหม่มันก็
อืม ตอนนี้เรามาเริ่มนับใหม่
คือเพิ่นว่ามัน ถ้ามันต้นใหญ่แล้วมันมันสิบ่ค่อย
ครับ
เราต้องลงจำนวนหลายนะ
ครับ เชื้อเห็ดสิเปลือง
แม่น เชื้อเห็ดมันสิเปลือง
เปลืองเชื้อ
มัน
โอ้ งามแรงเลยครับพี่น้อง เข้ามานี่บรรยากาศเย็นดีแรงครับพี่น้อง
อ่า ได้แต่บรรยากาศนะพี่น้อง บ่ บ่ว่าสิได้เงินได้ทองดอกอยู่นี่
เออ ครับ
คือ
คือว่า ว่าไงมัน มันก็มีความสุขเนาะพ่อเนาะในการที่เราเฮ็ดกับสิ่งที่เรา
คือ
มักนี่
แม่น ถ้า คือว่าถ้าภาครัฐภาคหยังสนับสนุนนี่มัน มันก็อันนี้อยู่
ครับ
คือจั่งมีป่าไปขึ้นทะเบียนจั่งซั้น มีเงินช่วยจั่งซั้นจั่งซี้นี่มันก็สิเกิดป่าหลายอยู่
อืม ครับ
แต่ว่าภาครัฐเราบ่ได้เฮ็ดแนวนั้น ก็
ครับ
ก็แล้วแต่ใจมักหั้นนะ
เออ แล้วแต่ผู้ใดมักก็ก็เฮ็ด
เออคือจั่ง คือจั่งต่างประเทศเขาอาจสิเฮ็ด ไผมีป่ามีนั่น
ครับ
ขึ้นทะเบียนแล้ว เจ้าช่วยให้โลก ไอ้ อากาศดีหรืออิหยังจั่งซี้
ครับ
จั่งว่าก็ท่าแต่คาร์บอนเครดิตนั่นล่ะ
อืม
จักปีใดเพิ่นสิ เอ่อ มีผลจริงจริงจังจังเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยัง คือเราสมัครใจเฮ็ดเอง
เราก็ เราก็สมัครใจเฮ็ดเอง
เออ
ก็คือความมักของเรา
ก็บ่เรียกร้อง แต่ว่าคัน คันทางที่ดีคันภาครัฐเล็งเห็นตรงนี้อยากให้ป่าเพิ่มขึ้นในประเทศเรานี่ก็ควรสิมีงบมาสนับสนุนนะ
ครับ อืม ส่งเสริม
เออ เฮ็ดแรงจูงใจให้
ครับ
เกษตรกร
อืม
แบ่งที่มาปลูกป่าจักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ได้ป่าหลายเดะ
ผู้ละเล็ก ผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ครับ อย่างน้อยน้อยเราก็ได้ช่วยโลกไปนำเนาะ
แม่นที่จริง
ช่วยโลกลดภาวะโลกร้อนไปนำ
ก็โลกร้อนนี่ก็เว้ากันอุตลุดอยู่ แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังนั่นนะ
ครับ อืม
เว้ากันคักอยู่
ก็ ก็บ่ได้เฮ็ดจริงจัง สนุสนับสนุนแบบจริงจังอีหลี
บ่ บ่ บ่มี บ่มีบ่มีถือว่ายัง
ครับ อืม
ยังอันนี้อยู่
ครับ
แต่ว่าก็มี มีผู้จิตอาสาที่เฮ็ดนี่หลายอยู่ดอก
ครับ
พวกคนมีเงินมีทองมันก็ปลูกเป็น
อืม
โอ้ หลายไร่อยู่
ยางนานี่เราปลูกแล้วเราสามารถที่ ที่สิตัดขายเองได้อยู่บ่พ่อ หม้องนี้
ก็กฎหมายเราก็อนุญาตแล้ว
อืม ก็คือสามารถปลูกแล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น อีกจัก จักยี่สิบปีนี่เราเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังเฮ็ดไม้อันนี้ก็ได้แล้ว
อืม เดี๋ยวเราไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเรา เราก็บ่ได้ซื้อเนาะ
เออ คือรุ่นลูกนี่
ครับ
จั่งซี้เรา เราอยากตัดจั่งซี้
อืม
เราสลับไว้ เราปลูกที่ไว้ดีแล้ว เพราะว่าเรา เราอยากสลับตัดจั่งซี้ หนึ่ง สอง นี่ตัดให้มันเหลือ
ครับ อืม ตัดสลับออก
แม่น รุ่นรุ่นลูกมันน่ะว่า
ให้ให้เพิ่นใหญ่
รุ่นนี้บ่ได้ตัดดอก
ครับ
นี่คือจั่งซี้มันก็ คือว่าได้จักสิบห้าปีนี่ถือว่ามันได้แล้วเนาะ
อืม
นี่ปีที่สี่ อีกสิบเอ็ดปีนี่
ครับ
เราเฮ็ด เฮ็ดไม้ข้าวไม้หยังนี่ได้แล้วนี่
อืม
รุ่นนี้
เฮ็ดไม้ค่าว นอกจากเรามา เอามาเฮ็ดไม้แล้วมันใช้ประโยชน์แนวอื่นได้อยู่บ่พ่อ
โอ้
เพิ่นไปเฮ็ดหยังแหน่
คือน้ำมันนี่ น้ำมันมันนี่ก็ ก็เขาว่ามีอยู่ น้ำมันยางหรืออิหยังนี่นะ ก็มีส่วนอยู่
อืม น้ำมันจากต้นยาง
แม่น คือมันก็ต้องหลายปีเติบนะ
ครับ
จั่งสิเจาะได้
อืม
เจาะมาใส่เครื่องยนต์พวก ไอ้เครื่องยนต์รอบ รอบช้าคือเครื่องแต๊กแต๊กเรานี่นะ
เออเอามาใส่ใส่แทนดีเซล
แม่น
ได้คือกัน
อ่า
อืม ครับนี่คือประโยชน์เนาะครับเนาะ
เออ นี่มันก็ โอ้ คันเว้าเรื่องป่านี่มันประโยชน์มหาศาลอยู่ครับ
อืม
คือเราสิคิดว่ามันบ่มีรายได้นี่มันก็แม่นอยู่
ครับ
แต่ว่าจริงจริงแล้ว มันสะสมไว้นี่ คันผู้ขยันนี่ก็ไปเฮ็ด อั่น ปุ๋ยหมักนี่ก็สุดยอดเดะนี่
ครับ เอาใบมันเนี่ย
แม่น
ไปเฮ็ดปุ๋ย
เฮ็ดปุ๋ยมัน
อืม เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดเราไปเฮ็ดดินปลูกนี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้ก็ โอ้สุดยอดเลยเพราะว่าตามหลักแล้ว
เอาไปหมักเนาะ
มันสิมีพวกจุลินทรีย์
ครับ
ที่เป็นประโยชน์หลายอยู่ในใบไม้นะ
อืม
มันสิบ่คือปุ๋ยหมัก ไอ้เฟืองปุ๋ยหมักอันนี้
ครับ
ปุ๋ยหมักเศษใบไม้นี่สุดยอดเลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สิเอาไว้นำนี่ล่ะ ให้มันกลายเป็นปุ๋ย เป็นอันนี้
เป็นปุ๋ยดูแลเจ้าของไป
อ่า อ่า ก็นี่ล่ะ ไอ้สัตว์เลี้ยงเรา
โอ้ยมดแดงหลายเด้อครับพี่น้อง
อ่า นี่ๆๆ อ่ะ
โอ้ไข่แล้วครับพี่น้องเนี่ย
ไข่แล้วไข่แล้ว
เริ่มไข่แล้ว ครับมีปลาก็มีอาหารเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
มีปลาก็มีอาหาร โอ้ห้างนี้
อือคือ
ห้างใหญ่เนาะพ่อ
ไง เพราะว่าเราบ่ได้รบกวนเพิ่น
โอ้
นี่ ส่ำนี้ก็พอได้กินแล้วนี่
โอ้ซ้ำจะกินก้อยมดแดง ก้อยไข่มดแดงนี่ครับเนาะเขามาสวนนี่
อ่าแบกไม้สาวมา
แง่จอกๆแจ๊กๆนี่ก็ได้กินครับพี่น้องบ่ต้องไปซื้อ
อืม ก็ถือว่ามัน มันอันนี้อยู่ ยางนานี่ถือว่ามัก
ครับ
ในพื้นที่ ไอ้ ที่ลุ่มนะ
ครับบัดนี้เราเราปลูกแบบบ่ยกร่องขึ้นจั่งซี้ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่แต่ว่าให้ต้องเฮ็ด เฮ็ดคลองไส้ไก่ให้มัน
อืม
คือ คือน้ำบ่ให้มันรึมนะ
อืม
คือเราเฮ็ดรอบจั่งซั้น
แต่ว่าก็บ่บ่ให้เหือมแรง
เออ บ่ให้เป็นร่องแนวนี้
ครับ
แต่ว่าให้
อืม ให้ให้น้ำแล่นรอบได้
ให้ เออ ให้ฝนตกมาให้มันระบายหนี
ระบายได้เร็ว
บ่ให้มัน
อืมบ่ให้ขัง ครับ
ได้ได้
อืม
แต่ว่าก็เฮ็ดแนวนั้นดี เพราะว่ามันสิได้ป่าผืนเดียว
ครับ
ตัวนี้มัน มันบ่ได้ออกแบบมาเพื่อว่าสิปลูกป่านะ
ครับ เดิมนั้นเป็นสวนกล้วย
เออ สวนกล้วย
ครับ จากสวนกล้วยก็มาเฮ็ดเป็นป่า
อ่า เห็นกระแสมันก็เลย
อืม
เนาะ ใส่มันก่อนนะว่า
เริ่มแรก เริ่มแรกก็จากไร่นาเฮ็ดข้าว
อา ไร่นาเพราะว่า
จากเฮ็ดข้าวมาเฮ็ดสวนกล้วย
อ่า
จากกล้วยมาเป็นป่าครับพี่น้องบ้าน
ครับ คันมันเป็นช่วงกระแสตั่วล่ะพี่น้อง คือเรามีไอ้
ครับ
โทรศัพท์ดูข่าวดูข้อมูลเนาะ
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ บ่ได้บ่ได้ว่าซั้น ต้องเฮ็ดให้ได้
อืม อืม
<chuckles> ก็
มักที่แรกก็ต้องมีป่าเป็นของเจ้าของเนาะครับเนาะ
อา มีป่าเป็นของเจ้าของ
เออ
บ่มีรถเป็นของเจ้าของก็ช่างมัน
ครับ โอ้ยป่านี่บ่บ่ธรรมดาเด้อครับนี่เนาะ
ร่มรื่นพี่น้อง คัน
ร่มรื่น
คันหน้ามีนาเมษานี่ร้อนร้อนนี่เข้ามานี่โอ้
คุณครับ เออ
คนละอย่างเลย
เย็นดีเนาะพ่อเนาะ กินข้าวปลา
แต่ว่าก็เสียแหน่แต่มดแดงกวนนี่ล่ะ
โอ้หมดแดงมีสู่มีสู่ต้นเนาะพ่อเนาะ
มดแดง เออ
ครับ
มีไปเบิด
ว่าง่ายเพิ่นเพิ่นมีธรรมชาติอาศัยอยู่บัดมันก็เพิ่นก็มาอยู่
เออ มีหลายตั่ว พวกเต่าพวกอันนี้ก็มาอยู่หลายเลย
อืม อืมครับ
ถากหญ้าไปนำหมู่นี้เห็นเลื่อย เต่า
อืม
บ่วางแผนเฮ็ดเห็ดนี่แต่ว่ารุ่นใหม่เขานี่เฮ็ดเห็ดเบิด
ครับ อืม
เขาเอาเชื้อเห็ดลงตั้งแต่ยังยังเพาะกล้านะ
ครับ
มาปลูกสามปีนี่เขาหวังผลเลย
อืม
บ่ต้องเว้าหรอกเงินหลักแสนนี่
ครับ
คันป่ารุ่นนี้
อืม
แต่ว่าเราช่วงนั้นมันมันบ่ค่อยอันนี้เนาะ บ่ทันได้วางแผนตรงนั้น
ครับ
มันใหญ่ก่อนแล้ว
อืม
ก็ลงอยู่พี่น้อง ก็ลงไปเบิดอยู่ เบิดประมาณสองสามพันนี่แหละไปซื้อเห็ด
ครับ อืม
แต่ว่ามันก็ยังมิดซีรีอยู่
ต้องรอรอเบิ่งหน้าฝนอีกอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาว่าสามปีมันก็ผ่านมาได้ปีหนึ่ง
อืม
ต้องรออีกเบิ่ง
รอเบิ่งไอ้ว่าใบที่ลงไปหมักหมมนี่
อ่า แม่น
สิช่วยสร้างเชื้อธรรมชาติกันได้บ่
ตามหลักเขาว่า ถ้าเรา ถ้าเราเก็บหมากที่มันมีไอ้เชื้อเห็ดอยู่แล้ว มีโอกาสเกิดคือกัน
ครับ
แต่ว่ามันต้องโดน
อืมครับ
เพราะว่าไอ้เชื้อรามันสิอยู่ในหมากมันนะ เชื้อราตัวตัวเกิดเห็ด
ครับ
เขาว่านะได้ยินเขาว่าจั่งซั้น
ครับ อืม
แต่ว่ามันโดนบ่คือเรามาใส่เอง
ครับ เออ
ถ้าเราใส่เองตั้งแต่กล้านี่สามปี
ครับ
จั่งว่าพวกรุ่นใหม่เขาเฮ็ดป่าเฮ็ดเห็ดพร้อมกันเลย
ครับ
เป็นธุรกิจเลยเดี๋ยวนี้
อืมเป็นธุรกิจ
อ่า บ่แม่นป่าในดอกแนวนี้
อืม
ตัวนี้ป่าซื่อซื่อ
เทิงได้ป่าเทิงได้เห็ดเทิงได้เงินเนาะ
แม่น เป็นธุรกิจเลย
ครับอืมต้นไม้ใหญ่มาก็ได้ต้นไม้อีก
ครับ จั่งว่าพี่น้องผู้ใดคันอยากอยากเฮ็ดป่าก็ก็ลองศึกษาเบิ่งคือลงเชื้อเห็ดไว้ในต้นกล้าเลย
โอ้ครบวงจร ครับ
สามปีหวังผลแน่นอน
อื ม
แต่ว่าเสียดายปีนี้หมากหมากยางก็บ่ค่อยเป็น
ครับ
ปีกายนี่หลาย แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยมี
อืม
คืออากาศมัน อากาศมันบ่หนาว
ครับ
แรงปานใดปี
อืม ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังจะปลูกป่า
อ่า ครับ
ครับสร้างป่าธรรมชาติให้กับ
แม่น สร้างป่าใส่เห็ดเด้อพี่น้อง
พื้นที่เจ้าของ ครับ
บ่ได้เสียเวลาคือผมเฮ็ดก่อน
อืมใส่เห็ดลงไปพร้อมเลย
อ่า
ครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ผมบ่าวเฉดครับคุณพ่อเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอลาเด้อครับพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ